สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งครับ ช่วงเวลานี้ไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับ ที่ประสบปัญหาอุทกภัย หรือน้ำท่วม ปัญหานี้เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆ อย่างจีน อังกฤษ และก็อีกหลายๆประเทศนะครับ เวลานี้ในประเทศของเรา พี่น้องคนไทยหลายจังหวัดกำลังประสบปัญหาอยู่ แม้แต่บ้านผมก็โดนนะครับ แต่ไม่ใช่น้ำท่วม แต่เป็นน้ำขังรอการระบายนะครับ หากฝนตกหนัก ตรงกับวันที่แม่น้ำในบางปะกง ระดับน้ำขึ้นสูงสุดพอดี น้ำก็ไม่รู้จะระบายไปไหน ก็จะเกิดการท่วมขัง แต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่บ้านของผม น้ำขังอยู่เป็นเวลาไม่กี่ชั่วโมง น้ำก็ลดจนแห้งไปเลยนะครับ แต่พี่น้องที่ประสบปัญหาน้ำท่วมจริงๆในจังหวัดต่างๆ กำลังอยู่ในความทุกข์เป็นเวลายาวนาน บางที่เป็นสัปดาห์ บางบ้านนะครับ น้ำอยู่กับเราเป็นเดือนๆนะครับ สิ่งที่รับบทเรียนจากตรงนี้คือ น้ำจะท่วมเฉพาะลักษณะพื้นที่ที่ต่ำนะครับ น้ำจะมีลักษณะไหลลงจากที่สูงลงที่ต่ำเสมอ ในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสี่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟังเสียงร้องทูลของข้าพระองค์ ขอทรงสดับคำอธิษฐานของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์จากที่สุดปลายแผ่นดินโลก เมื่อจิตใจของข้าพระองค์อ่อนระอาไป ขอทรงนำข้าพระองค์มาถึงศิลาที่สูงกว่าข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ เป็นหอคอยแข็งแกร่งที่ประจันหน้าศัตรู ข้าพระองค์จะขออยู่ในพระพราของพระองค์เป็นนิจ ข้าพระองค์จะลี้ภัยอยู่ที่กำบังปีกของพระองค์ ชีวิตก็เช่นกันนะครับ วันนี้เราอาจจะกำลังอยู่ในความทุกข์ น้ำยังไม่ลด มวลปัญหาขนาดใหญ่ยังคงถาโถมเข้ามาทำให้เราขาดสันติสุขในชีวิต ความทุกข์บางเรื่องก็เกิดจากความบาปที่เราทำ เราต้องระลึกถึงพระเยซูเสมอ และรีบกลับใจอีกครั้งนะครับ แต่ถ้าหากเรื่องนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะทนได้ จะมีทางออกในแบบพระเจ้าเสมอ พึงระลึกไว้ว่าเรามีพระเจ้าอยู่ด้วย เราไม่เคยโดดเดี่ยวนะครับ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เราต้องร่วมมือกับพระเจ้าด้วยนะครับ คือเราต้องพาตัวเองมาอยู่ใกล้พระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการกลับใจจากบาป หรือการอธิษฐานวิงวอน นั่นคือวิธีนำตัวเราเองขึ้นที่สูงนะครับ เมื่อน้ำท่วมเรา เราก็ต้องขึ้นที่สูง ขนของขึ้นที่สูง เพื่อทุกอย่างที่เรารักและมีคุณค่าจะไม่เสียหาย ชีวิตของเราก็เช่นกันนะครับ หากยังจมอยู่ในปัญหาต่างๆ ชีวิตของเรามีค่ามากนะครับ มากจนพระเจ้าให้พระเยซูคริสต์มาเกิดเป็นมนุษย์ มาตายเพื่อเรา อย่าทำให้ชีวิตของเราพังด้วยการจมอยู่ในปัญหานั้นนะครับ รีบกลับมา มาอยู่ในพระองค์ กลับใจ เริ่มต้นใช้เวลากับพระเจ้า พระเจ้าจะพาเราขึ้นที่สูง เราจะปลอดภัย เราจะมีกำลังจากพระเจ้าที่จะผ่านพ้น เพราะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นเหมือนแม่ที่เอาลูกไว้ใกล้อก อยู่ใต้ปีกของแม่อยู่ในพระองค์ยังไงก็ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าพระเจ้าจะพาเราขึ้นที่สูงเสมอครับ พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดชีวิตของเราเต็มด้วยพระคุณและความเมตตาของพระองค์ พระองค์เจ้าข้า ในเวลานี้เรามีปัญหาอย่างหนักในชีวิต ขอพระเจ้าเมตตาที่จะให้ตัวของเรานำใจของเราที่จะเข้าใกล้พระองค์ เพราะว่าการอยู่ในพระองค์เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ขอพระเจ้าเมตตาด้วยพระองค์เจ้าข้า หากวันนี้เรากำลังจมอยู่ในความทุกข์เพราะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นจากความบาป ขอฤทธิ์แห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์จะชำระล้างบาปของเรา เราเชื่อว่าเมื่อเรากลับใจใหม่ พระเจ้าพร้อมจะยกโทษให้กับเราเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำให้เราแล้ว พระองค์เจ้าข้าหากวันนี้ปัญหาต่างๆที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่กำลังเป็นบทเรียนให้เรารู้ว่าชีวิตของเราต้องขึ้นที่สูงคือการอยู่ใกล้พระองค์ และพระองค์จะพาเราขึ้นที่สูงแน่นอนพระองค์เจ้าข้าเราเชื่อแบบนั้น ขอประทานใจอดทน ขอประทานความเข้าใจในน้ำพระทัยของพระองค์ขอทรงเมตตาเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เรารู้ว่าในพระองค์เราสู้ไหวแน่นอนพระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งในชีวิตของเราในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเรารู้ว่าถ้าเราอยู่ในพระองค์อยู่ในการปกป้องและการคุ้มครองของพระองค์ เราปลอดภัยแน่นอนพระเจ้า ขอเมตตาพี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายที่กำลังประสบปัญหากำลังเผชิญความทุกข์ต่างๆขอพระเจ้านำให้ทุกอย่างจะคลี่คลายลงและเขาจะรู้ว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นคำตอบที่จะพาเขาหลุดพ้นจากทุกสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ พระองค์เจ้าข้าขอเมตตาเรา เราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ